สวนเลย
ถามถ่ายเลยอยากเจอมักไหนอยากเจอ
อยากเจอบอกแล้วอยากเจอ
นี่เอาไป
ตังพอใจอยู่บ่
โอ้
ไปบ่
ยโอ้
ไปยักบาทซะบ่เฮียนี่ฮะ
โอ้
เมาก็เพราะว่าเพราะมันต้องกินดิ แต่ขี้บ่กิน ขายพวกแต่ทุกคนนักร้อง
เอาไปไหนขนาด เมาอยู่บ่นี่ ฮะ
บ่
ลุกขึ้นลุกขึ้นปืนท้ายคลิปลุกขึ้นกันนะ
อู้ เขาไปทั่วทิพย์ทั่วแดนห้วย
โอ้ย เอาพี่น้องเบิ่งครับสภาพเมาเมาเป็นบ่ เมาอยู่บ่นี่
บ่ครับก็คือว่าอืม
เมาเมา
ปีใหม่ผมอยากให้ นักร้องในค่ายกกแต่ทุกคน
อืม เอาไป
มารวมตัวกัน
เออเอาไป
ก็คือว่าเออผมต้องรื้อฟื้นดิผมเชื่อกันจริง บ่เก่
ว่าจะเอาว่าว่ามันจบว่ามันจบแล้วสิมีเรื่องว่านํ
บ่ อ่าบ่เก่งกันจริงครับแต่ว่าอืม
อืม
ค่ายกกแต่ครับ
ให้เบิดมาพี่
ค่ายกแต่จริงครับแต่ก็คือ
เอาพี่น้องเบิ่งสภาพเมาบ่เมาเมาเป็นบ่นี่
บ่ครับ
เมาเมาเอ้ยเมาเมา พิจารณาเบิ่งครับพี่น้องครับเมาเมา เมาอยู่เบิ่งกระสิน นะ
นี่คือวุฒิกาฬสินธุ์ครับ
โอ้
นักร้องในค่ายผู้หนึ่งแต่ว่า
ครับดังตึงเลย
เหลือ
ว้าถาม
เหลืออีก
เสียอย่างนี้เอา
เอาเสกก่อนแล้วเนาะ
เอากันบัดนี้
เมา
รับปากรับปากว่าจังไหนรับปาก
รับ
ว่ารับปากตอนที่อยู่อยู่บ้านแม่
อยู่บ้านเราอยู่เชียงนา
อยู่เที่ยงหน้าแล้วว่าสิบ่กินเหล้ายังเวียนแม่นบ่
แม่
กินอยู่บ่ตอนนี้
อาจารย์โชค
บ่โทษตาโชคอย่างนี้นี่ ตาโชคยัง
เออก็เออเออบ่ต้องอืม
ถามบอกว่าจังไหนเอาเว้าที่เหรอคำเว้าเจ้าของ
ผม ผมกินซะมันแล้วรถมือเดียวเนาะขอ
มือเดียว
เออ
มันก็สร้างเว้ามือเดียว
ก็มือเดียวนะ
สาบานว่ามือเดียวมึงสาบาน
โอเคครับ
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สาบานกับตายถึงมือซื้อมือเคยสิน
เมาแบบนี้ไม่ได้นะ
อืม ให้วุฒิเกษียณจัดการแม่งเลยจัด บอกว่าเราไม่กินเหล้าตอนกลางวัน ตื่นเช้ามาหาเก็บกิน เรียบ ส่งผมนี่ส่งวามซี่อุย เทขางเดียวขางนี้ว่าเท เท เทมาจำกัน อาจารย์ได้ดีพี่น้อง อาจารย์ได้ดีครับนี่ครับรับปากว่า จะเปลี่ยนตัวเองมันว่าทำเพื่อแม่ เห็นว่ามันว่าจะทำเพื่อแม่เห็นว่า นาน เมื่อนั้นเงินไปสองร้อยว่าจะว่าจะไปตัดผมกลับมาเมามา ทำเงินอยู่ไสเอาไปให้แม่เห็นว่า บาป ตัวอ้างแต่แม่ สวัสดี สวัสดีบ่นาน
แล้ว
มาเมา
หมอหมอครับ
โอ้เบิ่งสภาพว่าพี่น้อง
เบิ่งกันเฮียผมเฮียเออ
เดี๋ยวว่ามากูเอ้ยยังอยู่เอ้ย
ผู้คนบ่เมาเออ
เอา
ผมผมขอโซเลนะเออ
เมาดิ เอาว่ากูเมาสิบ่
เฮียเฮียบ่เมาครับเออวุฒบ่เมา
ว่าไป เออ
มึงยืนตรงเห็นยัง
เออ
ผมไม่เมา
ลามันลามันลาหมดดวงที่ละลาที่มันก็เมาได้
มึงเห็นยัง
เออ
หืม
ฮะ
ผมไม่เมา
มึงเมาบ่เมาอีบ่
ไม่
โอ้บ่เมาอี กูทำเนี่ย ยามมาแรงมึงขึ้นเอา มึงอาบน้ำสักมือลึกมือเสียอยู่บ่
ไม่ไม่ค่อยอาบ
โอ้ย เป็นยังขันยามหนาวมึงอาบสองเทื่อ
มันหนาวครับ
อาบน้ำอยู่บ่นี่เมื่อคืนนี่แล้วเบิดมือ
อ๋อ อาบแล้ว
เบิดมือ
ไม่อาบน้ำกี่เดือนแล้วครับ
อาบ
เขาคุยกันไว้ว่าสิได้พี่น้อง
ว่า <laughs>
เออเพิ่นว่ามันจะบ่กินยามเว้น
เออ
ถ้ากินยามเว้นนี่จะมีบทลงโทษ
อืม น่ะ
จะลงโทษแบบใดให้เลือกเอา
กูหูแล้วว่าถึกตีแดง
บ่ตีนบ่มีตีนจะแบบใดอาบน้ำไปนี่
โอ้ยตึกแค่กันแล้วเยอะกันแล้วเออ
ตึงแห
บ่อาบน้ำก็บ้า
โอ้ตึงแหพร้อม
โอ้ โอ้ย
สภาพนี่ตึงแหกูว่ามึง บ่ได้พอโตหรอก
บาดเถอะ
ลงโทษก็คือ
เอาทำไงดีคุณกาฬสินธุ์เราจะลงโทษเขายังไงดี
อ่า นอนในน้ำ
นอนในน้ำ
โอ้ยกูก็เย็นนะเว้ย
นอนแช่น้ำที่ไหนไหม เหมือนทหารเลยไหม
ใช่
นะเอาสั้นบ่
นอนในน้ำขึ้นมาแล้วก็
ที่คำสาบานเลยอ่า
อ่า แล้วก็
บัดเมื่อเขาคำ เราเสื่องไว้ใจหาเห็นบัดมันเกิดศาสตร์อะไร
ไม่ต้องใส่อะไรก็คือ
ถ้าแม่นคำสาบานศักดิ์สิทธิ์ก็ตายหลายรอบแล้ว
ตาย
ตายแท้
ตายเกิดไม่ได้เชื่อครับ เกิด
ตายกูจนขั้นเกิดวะ
อืม
งงวะ ตึกแฮกับแมนเงี้ยกับแมน
ตึงเหี้ยยังไปไปมันตึงเหี้ยตึงเหี้ยกับตึงเหี้ยที่น่ะตึงเหี้ยเมาสมอง ใช่ไหมเพื่อนเจียน ตึงเหี้ยก็เมากูไม่ต้องซื้อเหล้าแล้วไปตึงเหี้ยดีกว่าถ้ากูอยากเมา
โอเค
โอ้ไปถอดอะไรตึงเหี้ย
แมน
อืม
นี่นี่นี่ เนี่ย
เอา ขอไปตึกแฮเออ
เนี่ย ตึงเหี้ยเมาดิ
เมา เมาแฮ
จะไปซื้อเหล้าแล้วพี่น้องเด้อ
จะไปซื้อ
ไผ่เหี้ยลงทงตึงเหี้ยก็จะเมาอ่ะ
แมน
ผมตึกเหียหมดวันนะ
อืมตึงแม่นงุ่มแม่นอย่างนั้นน่ะยังเมาอ่ะ
เออ
ไอ้ กินขี้ก็กินขี้ก็หมดแล้วพี่น้องเราเฮ็ดไว้แล้วครับ ก็เผื่อต่ำว่าดูเฮ็ดได้ก่อนมันจะพูดนี่ออกจากโรงพยาบาลนี่มึงจะอายเขาติ
ยังไงอยู่ครับแต่ว่า
เฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
สรุปแล้วเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
หายตายก็เฮ็ดบ่ได้
ถ้าให้ตายให้ก็บ่ยอมรับ
เยอะเยอะเตะ
ห้องเพลงเสือ
เยอะเยอะเยอะ
อ้าวอยู่แต่อีก แม่เว้ย โอ้ย
เกลียดเว้ย
เหี่ยวแตกกูล่ะเหี่ยวหาเลย
เอ้ ย
โอ้ชัวแม่งดี เอาบอก เอฟ ซี ไปว่าเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
อืม จะได้เห็นอะไร
จังได้ก็เฮ็ดบ่ได้เมาอย่างเดียว
อืม
บ่เอาหยัง
อืม
เอาแต่ความเมา
อืม
เข้าใจบ่
ชีส
กับปั่นข้างกล่องเขาหน่อยบาทห่วย
โอ้โห โอ้จะชัดเอฟซีเหรอ
ห่วยบ่สนเลย
บอกถามถ่ายเลยอยากเจอบอกไหนอยากเจอ
อยากเจอบอกได้อยากเจอ
นี่เอาไป นี่ โอ้นังวัดดีอยู่
ดีครับ
โอ้
ดีซื้อ อ่าเจอกำปั่นทางที่หลังเข้าใจอยู่บ่
โอ้ โอ้
ไปยัง
ยโอ้
ใส่ยักบาทซะบ่อะไรเงี้ยนี่ฮะ
โอ้ แข็งแกร่งครับพี่น้องครับ
โลโก้วันนี้
เราครับเราเขาปากแข็งแกร่ง อ่าเราอย่างเพ
บ่ยาน
ไม่อย่างเพ โอ้ โอ้บัดปัญญาอี
มันก็อยู่แค่นี้
ระบายยัดจะไปเฮ้ยเฮ้ยโอ
ยังเนี่ยยืด
้ฝ่ามือหลังแหวน
โอ้ยยืดอยู่
อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
ใส่ยักบาทซะบ่
เป็นจังไหนเอาเบิ่งเอา อืม
เฮ้ยเอาซะบ่
อืม
เออ
เบิ่งเอาเบิ่งสภาพไปนะครับในละมือด้วยเว้น เมาอะไรจมเงาอยู่เดียวยำเขียวอยู่ขวดขวด
ก็โอเค
อ่านั่งลง
บ่ทันผมหรอก พอหัว
โอ้ยน้ำอียังนี่ ห้าเงี้ยวทุกทีทุกแดน
เรานะ โอ้ย ไปเดียวไปดูเต็มเลยแต่เป็นยังมึงหันมามึง มามึงเงี้ยว
อ่าพี่โซ่
ใส่ส่งอะไรอย่างนี้เนี่ยผมนี่โอ้ยไปคนละที่ละเดียวแล้วมาดิ
เงี้ยวหาทุกที
หัวคนเงี้ยวแตกผมบ่ยัง โอ้ย
พัทยาฮัท
กี่ไรโพด
พัทยาฮัทเดี๋ยวฝึกทหารพัทยาฮัทพูดพูดนะคุณ พัทยาฮัทโอ้โห เจอแม่งเลย
ข้างซ้ายครับ
ยืนยืน
หัว
ยืนตรง ยืนตรงพัทยาฮัท ซ้ายหัน ซ้ายหัน
โอ้สายหันไปใช่ปะ ไปหาหมด
นายเนี่ยฝึกทหารนี่ เลือกอะไรนี่เออนี่นี่นี่ จักชายจักขัว โอ้ ตำรวจแถวตรง บัวทั้ง เนี่ยไปบุญ ซ้ายหัน ซ้ายหัน
ก็ข้างซ้ายครับนี่
ทั้งเลย
โอ้ย
ใช่ซ้าย
ใส่ยังบาดสักบ่หรอ
โอ้โหโอ้โห
โมโหจะใส่ยังขวานี่เหรอ
โอ้ เลยเลยสัตว์ ขวาหัน
ปุ๊บ
ตามระเบียบพัก ตามระเบียบพัก
ก็คือข้างหลัง
พร้อมถูกทำโทษหรือยังพลทหารยังครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
จะให้จับโยนหรือโดดลงเอง
ผมไม่ต้องการสิ่งนั้น
แล้วคุณไปกินเหล้ากลางวันทำไม เราต้องมีมาตรการนะเมื่อเกินศีล
ครับผม
ต้องเอาไปนอนแช่น้ำสักคืนหนึ่ง ขังแช่น้ำไหม รับทราบไหม
รับทราบครับ
รับผิดไหม
ผิดครับ
ผิดทำไมถึงกินเหล้าตอนกลางวัน ทำไมถึงกินเหล้าตอนกลางวันสารภาพมา
ผมสารภาพก็ได้
เออ
ที่ผมกิน
เพราะอะไรครับ ผมตึกเหียมึงอย่ามาอ่างตึกเหีย
เพราะผมเหนื่อยกับการฝึก
เดี๋ยวโอ้
ทหารใหม่ ผมฝึก เหนื่อยกับการฝึกทหารใหม่เออ
เอาก็ทหารเขาติดทหารไปฝึกทหารก็ต้องกินเหล้าตีย่ำฝึกเหลียว
ไม่ใช่ ก็คือว่าเข้ากรมปุ๊บ ก็คือ ที่บ่มีหยัง จักอย่าง แอลกอฮอล์ก็บ่มีผมต้องตรวจทุกอย่าง
อืม อืม
ถ้าตรวจพ่อ คนโดน
อืม
ทำไมถึงเมา
แค่นั้น
ทำไมถึงเมาทำไมถึงเมา
ตึกแห
เอาผมเป็นครูฝึกผมเมาได้ผมผมออกออกงานไงเออ
ทำไมต้องถามว่าทำไมต้องกินเหล้าตอนกลางวันมึงจะไปยังทหารอยู่
เออ
อืม
ทำไมถึงชอบกินเหล้าตอนกลางวันสารภาพบาปมาสิ
ก็คือผมผมลาไง
ฮะ
ก็คือผมพักไงเออ ทหารเขามีเวรเปลี่ยนกันไง
เกี่ยวยังทหาร ถามว่าทำไมถึงชอบกินเหล้าตอนกลางวัน ทำไม
อ๋อ
เป็นหยังขึ้นมากินเหล้าตอนกลางเว้นอ่า
โอ้ยผมมากินซื้อ
เอา เพราะ
เพราะว่าผมจะกิน
กินแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาครับ
บ่เกิดหยังขึ้น ก็จริง
ทรมานร่างกายเปล่าๆ
โอเคครับ
ทำไมไม่รอกินพร้อมพวกตอนเย็น เพราะอะไร เพราะอะไรทำไมถึงไม่รอกินพร้อมพวกตอนเย็น
มันแสบปาก
มันอยากกิน
มันจะกิน
อดไม่ได้
อดบ่ได้
อืม
กินแมงซะเลย
อืมกินแล้วเอาลูกแข็งแกง กินแต่ว่าว่าพี่น้องเอ้ย กินผมว่าเมียไม่ไฟฟ้าเลย กินน้ำบานนี้ก็เห็นตัวหนามือเป็นหลังตีนออกลูกแข็งแกร่งเออไอ้ที่ตะขาพวกนั้นนั่นมันเลยจิน โอ้เป็นตาจ้างไปเลย เอามันมันไฟว่า เอาไปอยู่น้ำจักสองหมื่นนะพี่น้อง ส่วนไปกินเราเนี่ย เงา
เดี๋ยวผมต้องมาฝึกใหม่ครับ
แต่ว่า เออบ่เมานี่โอ้ส่วนนี่มัน เฮ็ดเองบัดเฮ็ดบัดทุกอย่าง
ครับ
เมามาว่านี่งอซ้ายงอขวาถ้ามันกินอยู่สองคน ขามันแล้ว <laughs> สขาผู้เฮ็ดซื้อให้กินบัดนี้อันเพิ่นแข็งแกร่งอ่ะ โอ้กินแล้วขาวแล้วทรงพลังนะครับอย่างตอก สวยอีดี
มก ไอ้ฝากอย่างหนึ่งที่เป็นจังซี่
มกใช้อีก
ที่เป็นจังซี่เพราะว่า ไอ้ต้องอดทน
จ้างเขาว่ามักมึงหรอก
บ่มากก็สร้าง
น้องปรับตัวปรับตัว รับปากไพ่ๆให้มึงกระสินจากการแม่งเลยตัด มึงไปตัดผมผมร้านได้ไหม เดี๋ยวให้แม่งแทงไม่เข้าว่าแล้วนี่ทางนี้เปิดครับ โอ้ นี่มือตัดทำดิเสียเงินจนกูเดี๋ยวกูตัดให้ กูสั่งแบตเตอรี่มาอยู่ เดี๋ยวกูจัดให้ใหม่เลย วันนี้ผมกินเหล้าทั้งวันครับ ใช่อัน อาหารใช่ถือว่าจะยาหัดยังบริษัทไหนสั่งอยู่
เอาไส้กับทางนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ ตีห้าวิ่ง
เอาวิ่งใช่ไหมครับวิ่งให้ให้เหนื่อยล้า
สิบกิโล
สิบกิโลจะได้ไม่
แล้วก็มา
คิดถึงเหล้า
วิดพื้น แล้วก็ไปวิ่งอีก
สวยดี
ได้บ่เจ้า
นี่นะครับพี่น้องครับแต่ละหมื่นแต่ละเว้น สวัสดี
ต้องฝึก ร่างกายให้
โอ้แต่ว่าคำเจ้าก็ว่าเมื่อย นี่ยังห้องเจ้า
มันได้ยังขึ้นมามากินยังเวียนนี่ เสียบดิ
บ่บ่ครับ
ถ้าเราเสียบก็จะไปกินเขากินเราซะแทนเขา
บ่เกี่ยวกันตอนนั้น
เสียบอยู่บ่
อืม
รสชาติเป็นจังได
เออก็ธรรมดาพอท้องอิ่ม ถ้าท้องอิ่ม
เขากินเบิดมื้อกินแต่เหล้า
ถ้าเตะถ้าท้องเต็มพอผมตื่นมาผมก็ต้มมาม่ากินดิ
อืม
อ่า
มีแห้งน่ะลึกก็
อ่า
อ้าวสวยดี
เย็นอยู่ผมติล่ะ
อืม
กล้าเคียงคู่ผมบ่ล่ะ
คู่ยังมึง
คู่ยังกินเหล้าติล่ะ
คิ้วดอก โอ้
อ่าเอาบ่
โอ้
ถ้าอ่า
บ่เกินสองเป๊ก คันแพ้เดี๋ยวสิเอาคันแพ้
เอาสิถ้าผมแพ้ ยอดวิวผมทั้งเบิดผมสิลบให้ ผมสิเสียให้ กล้าบ่
ยอดวิวยัง ยอดวิวยังยอดวิวกับกาเนี่ยเห็นใจ นี่ครับพี่น้องครับ สรุปแล้วเพิ่นก็ว่า ปรับตัวครับพี่น้องครับ นะครับเนาะเมา ตลอดเวลานี่ครับ คอมเมนต์มากครับพี่น้อง ด่าให้เนี่ยไม่จะอ่านให้เพิ่นฟัง
ด่าด่าผมเลย
อ่านมันหลวด แข็งแกร่ง กินอะจมเมาไงพุ่นเด้ สร้างนั่นสร้างนี่มันสร้างได้ยามเลยกกเปีย ว่ามันสร้างมาไล่ออกให้เบิดนัว เออ ถ้าไม่มียังต๊อกค่ายนี้อยู่ไม่ได้นะกระเทียนนะ
เนาะ
ยังต๊อกเพิ่นว่านี่มันโอ้ เหลืองเหลืองเหลืองครับเนาะ ประมาณนั้นนะครับเนาะ เมาออกดูแข็งแกร่ง สรุปแล้วก็ เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องครับก็ ปล่อยไปนะครับเนาะ สวยดีนะ สำเร็จครับอัปเดตให้เบิ่งครับ
ครับผม
หลังจากสัญญาว่าเคยเซ็นไว้เนาะยังต่อก็ไม่ทำไม่ทำแล้ว ยอมตายดีกว่าอาจารย์กินเศร้ากินเหล้ายังเอาเว้นนะครับเนาะ เฮ็ดบ่ได้ครับซัว ซัวคือหมา แม่นบ่ซัวกว่าหมาแม่นบ่ น่า กินขี้ได้บ่เมา เออจักอยู่ตัวละ อืมอ่ะ สำเร็จครับพี่น้องครับ
ครับผม
มาถ่ายเบิ่ง ประจานเลยครับถ่ายประจานเลยเฮ็ดบ่ได้ บ่เก็บไว้ครับ ไม่โลกสวยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ่ายประจานให้เบิ่งเลยให้ เอฟ ซี เบิ่งเลย สภาพเป็นแนวนี้นะครับเนาะเมาโอ้โหแข็งแกร่ง แต่ว่าทีมงาน รู้นิสัยนะครับจากนิสัยครับแต่มากินมื้ออื่นก็ ไม่มีชีวิตรอดกลับมาแน่นอนนะครับ จะไปเต้นนามันเริ่มสิ่งหรือจะไปเที่ยวบนบ้านไหนครับ บ้านอื่นนะครับเนาะ ไม่มีชีวิตกลับมานะครับสภาพเอาลูกเคียงแกง นะครับเนาะ นี่คือว่าทีมงานก็เอื้อมละอาในจังหน่อย อืมนะ มียังไงหรอกซ้ำนี่ละนะเนาะสวัสดีครับผม จ๊วด
ครับ
เออ กินเท่านี้เขาเนาะ เอามาเลย กินลงไปเขานี่ กินได้เขานี่กินอีก
โอ้ ย
กินเขาอีก กินได้เขานี่
ไอ้เหี้ย
กินแต่เราเขาไม่กินโอ้ยสวยดิ มึงเอาสภาพ
พอมันกินก่อนหมู่ล่ะ สมว่ามันกินก่อนหมู่ เงินใส่ก็บ่มี ทุก
ใช่แล้วนี่นะเชื่อแต่เรา ไอ้ที่กล้า
ก็บ่เคยซื้อเหล้าจักเทื่อเลยครับ
ฉันนี่ก็ไปกิน
เฮีย บ่เคยให้เงินใช้
อืม มันจะหายอยู่
บัดนี้ก็โทษให้ผมว่า ผมมาซื้อเหล้ากิน แต่ที่จริงผมไม่มีเงินพอบาท
นี่เรามันก็คือเมาอ่ะสินะ มันคือเมามีเงินไหนมันคือเมา
เมาก็เพราะว่า ผู้ เพิ่นสนับสนุนผมอืม เพิ่นก็ยื่นมาให้บี้มาให้ ข้ามหัวมาอืมประมาณนั้น อย่างที่ผมเฮ็ดจั่งใด ถ้าผมบ่กินให้เขา
เราขี่กินมันกินอยู่
บ่กินครับ
เออ แล้วก็ไปเสียเขาจะไม่ไม่
ก็รู้จักปฏิเสธอยู่แต่แต่เรานี่ปฏิเสธบ่ได้ครับ
เออ
อืม เพราะมันต้องกินดิ แต่ขี้บ่กิน แต่เรานี่ปฏิเสธบ่ได้ต้องกินให้เขาจักเป๊กสองเป๊กเออ มันหลายคน ที่เขาเอาของมาให้เออ ดึงเข้าไปสี่เป๊กเมาตัวเว้ย แหละรวดเดียว